ความตายไม่ใช่ของใหม่ ความตายเป็นของเก่า ที่เกิดกับเราซ้ำแล้วซ้ำอีก ชีวิตที่เตรียมตัวตายไว้ดี ย่อมได้ประโยชน์ทั้งโลกนี้และเกิดประโยชน์ทั้งโลกหน้า หลายคนที่มักจะท่องอยู่ทุกวันว่า ชีวิตนี้มีอยู่เพื่อเตรียมตัวตาย ฝึกซ้อมทุกอย่างไว้ ก็เพื่อไว้ใช้ในลมหายใจสุดท้าย คนที่สะสมอกุศลจิตในจิตมากเข้า ลมหายใจสุดท้ายก็ดูแลหัวใจตัวเองไม่ได้ เพราะเกิดความคุ้นเคยไปทั้งชีวิต วันนี้หลายคนที่เตรียมตัวตายได้อย่างสม่ำเสมอ คนที่เกิดมาแล้วได้เตรียมจิตของตนเองไว้ดี เมื่อเตรียมไว้ดี ชีวิตนี้ก่อนจะตายก็เป็นชีวิตที่ไม่น่ากลัว และโลกหน้าก็เป็นโลกที่ไม่น่ากลัว ชีวิตที่เตรียมตัวตาย ก็เตรียมด้วยบุญกุศล ระลึกรู้ลมหายใจ ให้จิตไม่ฟุ้งไป กับอกุศลต่างๆ มีความโลภโกรธหลงเป็นต้น ความตายไม่ใช่ของใหม่ ความตายเป็นของเก่าที่เกิดขึ้นกับเราซ้ำแล้วซ้ำอีก ตราบจนลมหายใจสุดท้าย คือมรรคผลนิพพานนั่นแหละ เมื่อจิตหยุดการปรุงแต่งเมื่อใด การตายก็จะไม่เกิดกับเราอีก เพราะเมื่อไม่มีการเกิด ความตายจะมาจากไหน เตรียมตัวตายไว้ชีวิตอย่างไรก็ต้องตายด้วยกันทุกคน ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ